เลิกเรียนแมงหมอไว้เดี๋ยววะ
ลำตัวของหนึ่งในจังหวัดสุดท้ายนะครับ อยู่ในการรอ เออ เป็นแนวเราเนาะ ห่มไม้ห่มไม้นี่ เดี๋ยว มืออื่นที่ผมเข้ามาทางในพอดีจะไปอยู่คุณ สบายใจนะครับ เป็นแนว สองนาทีผ่านไป เป็นแนวจังๆเลยของผมบ่อยากมาครับใจ
ทีมงานลูกชายผู้น้อย
ครับผม
ทองคำทางมาจากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนำไฟมาจุดปัก
การทำงานที่ผมบอกว่าลูกเทพ บอกว่าอยากกินอย่างนะครับที่ออกมาให้หนึ่ง
ณสถานที่แห่งนี้ เจ้าที่เจ้าฐานจงมาเบิ่งมาแย่ง
ให้ตัวเลือกเด้อ เม็ดมะขาม
ลุงจะซาได้ไม่ได้หลายขอเลขสี่ร้อยห้าร้อยเด้อเจ้าที่เจ้าฐาน
หนึ่งตัวหนึ่ง สอง
ภูมิบ้านภูมิเมือง
ข้าวโพด
ภูมิบ้านภูมิเมือง
ร้อยหกสิบพันไปครับยังบอหลุดโปโปครับ ถ้าท่านที่นั่นจะ จ้องไปเบิ่งไปเด้อพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ควันไปทางไหนหางบอกไปจะต้องไปทางนั้น กับเบิงนะครับว่ามองจะแจ้งนะครับด้านซ้ายด้านขวา จะต้องลุกรอดออกมาช่องนี้ การเดินทางมาตีเส้นตีเส้นขึ้น คงจะไป บ่ไกล
บนฐานนะครับนี่คือลูกชายผู้น้อยครับผม แดงๆนี่นะครับ พี่เลี้ยงกำลังตกแต่งอยู่บนฐานนะครับ
ไปไล่งานตัวเรียบร้อย มึงระวังเสียงอีหลาพี่จอย เออ มันจะไปนำบ้างเลยก็ต้องไป แถวพัทยา
ปลาโทปลาหนูตัวน่ะ
มันจะไปหาพวกเหมือนกัน
ปลาหนูคือขึ้นสูงเดียวบัน
หกสิบ สิบคะแนน เพราะว่าองศาเขาไปทางทางโลกนะครับ
พี่เลี้ยงนะครับโดย
ตัวเลขกับเป็นตัวเลขสูง
น็อต น็อตทองคำนะครับกำลัง
เงินกับเงินหลาย
ต่อต่อนะครับ เช็ค ความเรียบร้อยเป็นขั้นตอนท้ายๆแล้วละนะครับ ลูกชายภูน้อย
สองร้อยพัน สี่ สาม สองไป
ไปลูกไป ลูกชายผู้น้อยดันไป
จากทางกระลอกไว้กับแบบนี้เด้อลูกเด้อ จากน้องลานะครับ ว่าเราตั้งพง กับลูกหลาน ที่นี่เลย ได้มากเลยสไหนโปรดติดตาม
ย่างไป
เดี๋ยวเด้อผมกำลังโอ้ย
ทิศทางนี้ว่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ควันติดบางๆด้านขวาปลายก้นสุด
ควันติดบางๆครับ ด้านขวาของปลายควันสุด
หางดี
หางดี
มากหน่อยติดตาม
ลูกชายผู้น้อยครับ
นะ
สามร้อยหกสิบพันไปครับนี่คือหาง
ไปบอกที่แค่
นะ
ของ
ลูกใครนะครับ
หางของลูกไส้ผู้น้อย
จากไหนมาอีกร้อยเลยบ้าง
หางของลูกไส้ผู้น้อยครับ
ส่งกันไปเรื่อย
อ่ะลุ้นว่าอึ่งไข่จะ
ๆอ่ะบ่บังดอก
แซงหรือไม่นะครับลูกชายผู้น้อย
พักแรกบ่เขาพักสองที่บังบ่
เอ้ยเบาเป็นเบาเบาเป็นเบา
พัก
แปดสิบ แปดสิบห้า
เอา
ครับเบิ้งลูกเบิ้งเบิ้งไปแล้วกันลูก อ่า
เขาที่มันแทรกเข้ามาในเขา
ครับ สี่ร้อยผ่าน
อ่ะสี่ร้อยกะผ่านแล้ว
ดูด้วยนะ นะ
ครับ
ดูด้วยนะ
เลยครับเลยสบายใจครับสบายใจ อ่า สบายใจ
หางของลูกไส้ผู้หน่อยครับพี่น้องเบาดีเมียบดีมาตลอดครับ โอ้ลมแห้งเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดี ยี่สิบ
สี่ร้อยยี่สิบกะผ่านแล้ว
ครับ ครับ นะ สามสิบ
ครับผมไม่บรรลุเลยครับแจ้งที่บอกเราว่า เบอร์เลขห้าสิบนะครับ เออเบอร์เลขห้าสิบพ่อ
เดี๋ยวเด้อบังบังต้นไม้
ครับสี่สา
สี่สิบแล้วต้นไม้สูงนะครับ
ม อ่าที่ออกแล้วเลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อ
หาหางเสีย จืดโอ้ยเพราะว่ามันไม่หางที่ไม่ได้หางหมา หางเดียวนะครับตามมาครับสามร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบครับลูกชายผู้น้อย